แฟนนอกใจ ใช้สามข้อนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเกี่ยวมาคุยเกี่ยวกับการรับมือนะครับว่าแฟนนอกใจจะทำยังไงนะครับข้อแรกนะครับข้อแรกก็คือสติไงครับ สตินะมันสำคัญนะครับ ลองถามตัวเองก่อนสิว่าการที่เขานอกใจมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเกิดจากสาเหตุภายนอกไหม นะฮะหรือว่าเกิดจากสาเหตุภายในนะครับเรามาลองดูกัน นะครับว่าเกิดจากสาเหตุภายนอกเนี่ยมันคืออะไรนะครับเกิดจาก เอ่อ สาเหตุภายนอกก็คือนะฮะเวลาไปเจอลูกค้านะครับคุยกับลูกค้าไหมเวลาไปเจอไปคุยทำงานเงี้ยคุยกับลูกน้องใช้ระยะเวลานานไหม สองสาม ปีอะไรเงี้ยเกิดความผูกพันกันขึ้นมานะครับแต่ถ้าว่านะครับอยู่ที่ว่า ถ้า เกิดจากภายในบ้านเรานะฮะ ทะเลาะเบาะแว้งบ่อยไหมนะครับไปจิกไปด่าอะไรเขาบ่อยไหมนะครับเกิดความเบื่อหน่ายกันขึ้นมานะครับเขาก็อาจจะมีเอ่อ มีกิ๊กแล้วก็อาจจะมีใหม่ก็ได้นะครับก็อาจจะเป็นสาเหตุนะฮะคุณไปจู้จี้เขาจุกจิกจู้จี้เขานะฮะแล้วก็อย่างนึงคือหมด passion กันหรือเปล่านี่แหละครับเราต้องตั้งสติดีๆนะครับแล้วก็ลองถามตัวเองก่อนว่ามันเกิดจากภายนอกหรือภายในนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะตีโพยตีพายว่าเกิดจากข้างนอกนะฮะโดยที่ไม่มองตัวเองว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรไว้บ้างนะครับต้องดูกลับมามองมามองตัวเองด้วยนะครับ ข้อที่สองครับข้อที่สองก็คือ วิเคราะห์คู่แข่งครับโอ้โหการวิเคราะห์คู่แข่งเนี่ยเอ้ยจะทำยังไงวิเคราะห์คู่แข่งนะฮะก็ก็เอาเป็นอย่างนี้ครับผมผมให้ ให้ไปศึกษาเขานะครับว่า คนที่แฟนเราอ่ะ ไปเป็นกิ๊กด้วยอย่างเงี้ยนะครับว่าเขาเป็นนิสัยยังไงนะครับเป็นผู้หญิงแบบไหนนะฮะเป็นผู้หญิงทำงานแบบไหนนิสัยใจคอเป็นยังไงใจดีไหมพูดจาเป็นยังไงนะฮะลองวิเคราะห์เขานะครับพอวิเคราะห์แล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าสถานการณ์เนี่ย เราจะได้ประเมินสถานการณ์ว่าถูกต้องว่าเราจะใช้จัดการเขาแบบไหนกันยังไงนะครับข้อที่สามครับข้อที่สามก็คือ จะทำยังไงเขาเปลี่ยนใจไงครับโอ้โหเยอะแยะมากมายครับจะทำให้เขาเปลี่ยนใจเนี่ยมันเป็นวิธีที่แบบผู้หญิงเขาจะอยากได้ของของเขาคืนน่ะมันเป็นวิธีที่แบบว่าเขาจะต้องสรรหามานะครับอย่างแรกครับคือทำให้เขาสนใจครับเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับจากคุณที่เคยแต่งตัวธรรมดาลองเปลี่ยนแปลงตัวเองลองพูดจาดีๆลองเปลี่ยนเสื้อผ้าลองการเอ่อให้มันรู้สึกว่าแต่งตัวแล้วมันรู้สึกว้าวอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็พูดจาดีๆกับเขานะฮะทำกับข้าวให้เขาทานบ้างไม่ใช่ว่าคุณไม่เคยทำกับข้าวเลยลองทำงานบ้านดูบ้างว่าเออทำงานบ้านแล้วรู้สึกว่ามันสะอาดสะอ้านอย่างเงี้ยเขาเห็นเข้ามาแล้วไม่เห็นบ้านแม่ง เปื้อนรู้สึกว่ามันสกปรกเนี่ยเขาก็ไม่อยากอยู่ไงครับลองเปลี่ยนแปลงตัวเองลองเปลี่ยนแปลงบ้านลองเปลี่ยนแปลงภายในบ้านว่าเป็นยังไงนะครับลองเปลี่ยนแปลงดูนะครับแต่ถ้าว่าคุณเปลี่ยนแปลงแล้วรู้สึกว่าคุณมันอาจจะเหนื่อยแหละ มันอาจจะเหนื่อยนะครับแต่ถ้าว่าถ้าเหนื่อยแล้วมันได้ผลตอบรับกลับมาที่ดีมันก็คุ้มค่าเหนื่อยแต่ถ้าคุณทำแล้วคุณคุณเหนื่อยแล้วแล้วเขาไม่กลับมา คุณก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับบางทีนะครับการที่ เราทำทุกอย่างเพื่อเขาแล้วแต่เขาไม่เห็นค่าเราแล้วเนี่ย มันก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับความรักนะครับคุณไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า จะต้องเหมือนกับทุ่มเทอะไรให้ตลอดนะครับในเมื่อความสุขของคุณมันอยู่ที่ตัวคุณนะครับเราให้ความสุขเขาไปแล้วแต่เขาไม่เห็นกับไม่มองค่าของ ของของความสุขที่เราให้เขาความสุขที่แบ่งปันให้เขาแล้วเนี่ยคุณก็เปิดตลาดใหม่ก็แค่นั้นเองครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็สามารถแบ่งปันและแชร์กันได้ครับ อย่าลืมเอาสามข้อนี้ไปใช้ด้วยนะครับ ผมเบิร์ต พสิษฐ์ สิทธิวงศ์ศิริครับ